อดภาพในความทรงจำนี่กลับมาเลยนะหมุนให้ดูกันสักรอบหนึ่งเดี๋ยวเราจะมากินกันเลยจากใส่น้ำสลัดจากขวดก่อนเลย
เริ่ม
แล้วก็ซอสมะเขือเทศสำหรับเฟรนช์ฟรายคือภาพจากความทรงจำนี่มันกลับมาเลยก็ใส่ซอสแม็กกี้เข้าไป
เลย
ผมชอบแบบเค็มๆนะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกไทยนะโอ้โหใส่เข้าไปชอบใส่เยอะๆแบบนี้เฮ้ยทำไมใส่แล้วมันปลิวไปหมดเลยเนี่ยใส่ไปครึ่งหนึ่งอยู่ในจานอีกครึ่งหนึ่งออกนอกจานหมดมันเป็นอะไรเนี่ยมีอะไรข้างบนหรือเปล่าเนี่ยหาไม่เจอเอ้าอยู่ตรงนั้นนี่เองพัดลมเอาเป็นว่าก็ใส่จนได้นะ แต่ว่าเลอะเต็มไปหมดเลยมาเรามาเริ่มกินกันเลยรีวิวสเต็กหน่อยนะฮะก็จะเป็นชิ้นประมาณนี้นะกินเข้าไปคำแรกเลยนะฮะผมว่ารสชาติมันก็ธรรมดาธรรมดานะภาพในความทรงจำเมื่อก่อนสเต็กสามย่านเนี่ยมันจะเป็นจานใหญ่ๆแล้วกินแล้วแบบมันอร่อยอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยร้านสเต็กเนี่ยมันไม่เยอะแล้วก็ความที่เป็นเด็กอะก็เลยชอบกินอะไรที่มันจานใหญ่ๆวันนั้นก็เลยประทับใจแต่พอมากินวันนี้รสชาติจริงๆมันก็ไม่แย่นะก็ใช้ได้อยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่อร่อยเหมือนวันนั้นผักอะไรกินเข้าไปก็โอเคนะกลางๆเมื่อก่อนขนมปังแบบนี้ก็ชอบกินมากเลยนะแต่ทุกวันนี้ไปกินซิสเลอร์มันอาจจะอร่อยกว่ามาโฟกัสการกินกันดีกว่านี่เป็นสเต็กกับชีสนะฮะกินเข้าไป